สวัสดีครับกลับมาอยู่กันนะครับกับรายการ ไอ ที เซ็นทรัลเรียนรู้เรื่องราว ไอ ที ง่ายๆที่บ้านท่านครับพบกันนะครับในทีวีดิจิทัลช่อง สิบเอ็ด และทางออนไลน์ไลฟ์ เอ็ม ที ภาคกลางสททกาญจนบุรีและก็อจุดเกรียงรีวิวครับจะมีเรื่องราวสาระดีที่น่ารู้และควรรู้มาพูดให้ฟังกันอย่างแน่นอนนะครับและสิ่งที่ผมพูดทุกครั้งครับสิ่งที่ผมทำเพราะเห็นว่ามีประโยชน์และมาจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ถามมาและก็คุยกันมาทุกเรื่องทุกราวนะครับผมถึงบอกไงทุกอย่างทั้งหมดในโลกนี้ ไอ ที สำคัญมากเรามาเริ่มต้นทำกันนะครับและมันจะมีประโยชน์มากและไปทำให้คุณถึงฝั่งฝันจริงๆครับแล้วแน่นอนในตอนนี้ประกาศสำคัญมาแล้วครับคือเรื่องรับราชการของกรมประชาสัมพันธ์ครับก็คือการสอบภาคคอ เป็นอย่างไรทุกคนนะเคยตามผมมาจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมอ่ะอยากส่งต่อแรงบันดาลใจอยากส่งแนวทางครับเพราะถ้าผมเข้าใจแบบนี้ตั้งแต่แรกนะผมบรรจุเร็วมากแต่พอผมเพิ่งมาเข้าใจไงผมจึงอยากส่งสิ่งที่ผมรู้และก็มีหลายคนถามมาขอบคุณมากเลยนะครับมันเป็นคำถามที่ผมบางครั้งผมคิดไม่ถึงเลยผมจึงเอามาคุยเอามาสู่ให้ฟังเพราะหลายคนไม่รู้จริงๆครับเราจึงต้องแก้ที่ความไม่รู้เมื่อเรารู้อะไรก็ตามมันจะต่อยอดได้จริงๆครับและ ไอ ที คือช่วยจริงๆนะครับ ไอ ที เซ็นทรัล อี พี เจ็ดสิบเอ็ด ครับการสอบภาคค กรมประชาสัมพันธ์ครับหกสิบหกนะใช้ปีหกหกไปด้วยจะได้ไม่งงนะครับแฮชแท็กสอบครับแฮชแท็กสอบราชการแฮชแท็กกรมประชาสัมพันธ์ครับ ก็แน่นอนครับบอกก่อนเลยเผื่อใครเพิ่งมาดูนะก็คนที่สอบผ่านภาคขอแล้ว แล้วก็มีกอแล้วนะครับจะสอบภาคคอวันที่ยี่สิบเจ็ดและวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับณวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่สอบที่วิทยาลัยสวนดุสิตนะปกติจะสอบที่กรมเนื่องจากรอบนี้มีคนสอบผ่านพันกว่าคนเลยจำเป็นต้องใช้สถานที่ที่กว้างขวางจึงเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับปกติแล้วที่ผมสอบมา สามสี่ ครั้งเนี่ยสอบที่กรมประชาสัมพันธ์เท่านั้นเลยนะครับอ่ะผมจึงให้เข้าใจเหมือนเดิมทุกครั้งที่ผมทำครับปัญหาหลักการและเหตุผลครับผมอยากให้เข้าใจปัญหาก่อนครับบางคนไม่เข้าใจจริงๆนะอยากจะบอกนะครับการสอบภาคคอคือการสอบสัมภาษณ์ครับเป็นหลักเลยนะทุกกรมนะครับแต่ยกเว้นบางกรมครับที่จะมีการสอบร่างกายหรืออย่างอื่นตามที่กรมนั้นกำหนดตามที่ตำแหน่งนั้นต้องการนะครับอ่ะ ซึ่งมีคะแนนร้อยคะแนนอันนี้เกือบทุกกรมคือร้อยคะแนนเท่านั้นนะครับ ซึ่งมาจาก การตอบคำถามครับ ประวัติการทำงาน ความรู้รอบตัว ในเรื่องที่ทำงาน หรือกรมที่เรามาสอบครับ และแฟ้มผลงานนะ อันนี้ผมพูดที่คร่าวๆเข้าใจคร่าวๆนะครับ ทุกกรมเป็นอย่างนี้แหละ แต่บางกรมอาจจะเน้นเรื่องแฟ้ม แต่กรมผมที่ผมสอบมา แฟ้มก็มีดูผล แต่ที่สำคัญมันคือบุคลิกภาพ ผมเลยมาเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับ ก็เลย เราจะต้องเตรียมความพร้อมครับหนึ่งการแต่งกายเรียบร้อย ผมเผ้าต่างๆ จริงไหมครับ ต้องดูสะอาดสะอ้านจริงไหมอย่าลืมนะกรมประชาสัมพันธ์คือการประชาสัมพันธ์บุคลิกสำคัญจริงๆนะครับ สอง ข้อมูลของเราทำไมล่ะ ประวัติของเราครับ เราทำอะไรมา เรามีผลงานอย่างไร เรามีแฟ้ม เรามีเรซูเม่อะไร จัดให้หนักครับ เพราะยังไงก็ตาม เราก็ใช้กรมอื่นได้อยู่แล้วนะครับ จะมีแฟ้มหนาๆมา กรรมการที่ผมพยายามบอกนะครับ ปกติจะมีสองท่านถึงสามท่านนะครับ เตรียมมาสองแฟ้มสามแฟ้มก็ได้ เพราะสุดท้ายมันก็เหมือนเราเตรียมตัวไว้แหละครับ ถ้าเขาไม่ดูไม่เป็นไร แต่ถ้าดูเราก็มีประโยชน์ขึ้น แต่ทุกวันนี้อย่างที่ผมย้ำครับ ของพวกนี้มันสามารถอยู่ในออนไลน์อยู่ในมือถือ ถ้าคุณมี YouTube มี Channel ที่คุณทำมา แล้วคิดดูสิครับ เขาจะไม่ดูเหรอ TikTok ที่คุณทำ ผมถึงบอกกับหลายคนเลยครับ ยิ่งนักสื่อสารมวลชน นักประชาสัมพันธ์ หรือในช่างไฟฟ้าก็ตาม ถ้าคุณมีของที่เกี่ยวกับเรื่องสื่อ เกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ มันคือคะแนนที่มหาศาลจริงๆ เพราะกรมเราคือการทำสื่อ คือการทำคอนเทนต์จริงไหมครับ หลักการ และรวมถึงนักอื่นล่ะ ผมถึงย้ำครับ ผมอย่าลืมนะครับ ที่ผมพยายามบอกบริบทนะครับ ตำแหน่งใดก็ตาม ถ้าคุณอยากเติบโตในกรมประชาสัมพันธ์ สุดท้ายก็ต้องรู้เรื่องสื่อครับ ถ้าคุณมีความรู้เรื่องสื่อด้วย ในเรื่องของนักจัดการคุณก็เก่งแล้ว มีเรื่องสื่อด้วย โอ้ คนนี้วิสัยทัศน์ โอ้ คนนี้เก่งจัง คะแนนคุณยิ่งโดดครับ เข้าใจผมนะ ผมจึงอยากบอกว่าถ้ามาทางกรมแล้วก็พยายามชอบในสิ่งนี้เถอะ มันจะต่อยอดได้ คุณจะเปลี่ยนสาย อันนี้ผมพูดในอนาคต ก็เคยพูดไปแล้วเนอะ จากนักธุรการเป็นปจส สี่เก้า มากมายครับ ผมจึงบอกไงว่า โอ้ มันมาได้ ขอให้คุณทำเถอะตามสเต็ปนะ อันนี้ผมพยายามเล่าและพยายามให้เห็นภาพรวมนะ อ่ะ ผมก็จึงบอกนะครับ และที่สำคัญไง ผมถึงข้อสามแล้ว ข้อมูลของกรมเราที่เราไปทำงานครับ เอ้า ก็กรมประชาสัมพันธ์เหมือนที่ผมพูดนะ บริบทคืออย่างนี้ ถ้ารู้ อ๋อ กรมประชาสัมพันธ์ อ๋อครับ นี่หน่วยงานนี้ เขาคงจะทึ่งแหละ ว่าคุณรู้ได้ไง นั่นแหละครับ มันที่ทำให้รู้ว่า เฮ้ย เด็กคนนี้มีความพร้อมอยากทำงานกรมจริงๆ คะแนนก็ยิ่งโดดใช่ไหมครับ อย่าลืมหาข้อมูล ซึ่งคุณเคยสอบแล้วตอนภาคขอแหละ แต่ถ้ายิ่งถ้าคุณทำงานในกรมก็ได้เปรียบ ย้ำนะครับ เหมือนตัวอย่างผมอะ ผมสอบสัมภาษณ์น้อยมาก เพราะผมอะมีผลงานชัดเจน และเขาก็เห็นพอผมอธิบายว่าผมทำอะไรมา เขาก็ดูปุ๊บ เขาแทบถามผมไม่ถึงห้าที ไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำไป ผมก็ผ่านมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผลงานมันคือตัวบอกจริงๆ ผมจึงอยากบอกว่าถ้าคุณมีผลงานอะไร ลองเตรียมให้ดี หรือจะมีช่องอะไรเปิดให้ดู อ่า พรีเซนต์ได้เลยนะครับผม เอาให้เต็มที่คะแนนคุณโดดขึ้นมาแน่นอนครับ สี่ อันนี้แหละครับที่ผมต้องเน้นย้ำนะครับ ความรู้รอบตัวเรื่องต่างๆ ข่าวสารบ้านเมืองครับ เพราะโดยเฉพาะตำแหน่งนักสื่อสารนะครับ นักประชาสัมพันธ์ที่เน้นเฉพาะเลยก็คือนักสื่อสารมวลชนครับ มีการสอบสรุปข่าวจับประเด็นครับทำไมมาดูกันนะครับ อย่าลืมนะ เอกสารมาอธิบายไว้แล้ว บางคนอาจจะพลาด ผมจึงเอาเอกสารมาเปิดให้ดู เพื่อเป็นการทบทวน เพื่อแก้ความผิดพลาดนะครับ ย้ำที่ผมพยายามทำเนี่ยคือการแก้ความผิดพลาดของผมในอดีต และที่คนเคยถามครับ นักสื่อสารมวลชนจะบอกเลย ความเหมาะสมกับตำแหน่งที่บรรจุแต่งตั้งโดยวิธีการสอบสัมภาษณ์หรือวิธีอื่นนะครับเนี่ยประวัติการศึกษาประวัติการทำงาน ประสบการณ์ท่าทีวาจา อุปนิสัย อารมณ์ ทัศนคติ การปรับตัวเข้ากับผู้ร่วมงานสังคม เห็นไหมครับ และก็มีไฮไลท์ครับ เห็นไหม และอื่นๆที่จำเป็นสำหรับตำแหน่งและวิธีสอบปฏิบัติโดยการจับประเด็น การเล่าเรื่องอธิบายความ เรียบเรียงลำดับเรื่อง เห็นไหมครับ นักสื่อสารมวลชนทั้งทั่วไปและอังกฤษต้องทำนะครับ แต่ตำแหน่งอื่นไม่มีครับ ตำแหน่งอื่นทั้งหมดจะมีคำอธิบายตามนี้เลยคือ เป็นการสอบเพื่อวัดความเหมาะสมกับตำแหน่งที่บรรจุแต่งตั้ง โดยวิธีการสัมภาษณ์หรือวิธีอื่น เพื่อประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งจากประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน ประสบการณ์ ท่วงทีวาจา อุปนิสัย อารมณ์ ทัศนคติ การปรับตัวเข้ากับผู้ร่วมงานสังคมและสิ่งแวดล้อม ความคิดเริ่มสร้างสรรค์ ปฏิทานไหวพริบ บุคลิกภาพ และพฤติกรรมของผู้สอบแข่งขัน เพื่อให้บุคคลที่มีคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ความสามารถ ทักษะ สมรรถนะ และอื่นที่จะเป็นสำหรับการตำแหน่งนะครับ ย้ำนะครับ ทุกตำแหน่ง ยกเว้นสองตำแหน่งที่ผมพูดนักศึกษามวลชนน่ะคำอธิบายคือเท่านี้เลย ทั้งปวสและปริญญาตรีครับ อ่า มันคือภาพรวมแค่นั้นครับผมสำหรับที่ผมพูดไง นักสื่อสารมวลชนต้องเน้นเยอะๆหน่อย แต่นักประชาสัมพันธ์นักตำแหน่งอื่นอาจจะเน้นไม่เยอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ถามเรื่องความรู้ทั่วไปไงครับ ผมจึงพยายามบอกไงครับว่าถ้าเรารู้ไว้ก่อนเรามีประโยชน์มากๆ และโอกาสที่คะแนนเราเยอะก็มีมากนะครับ ผมจึงให้เข้าใจแล้วนะ ข่าวสารบ้านเมืองเราต้องรู้นะครับ ผมเปิดอธิบายไปแล้วเห็นไหมเข้าใจผมนะ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ อ่านคำอธิบายให้แป้น เราจะไม่พลาดคะแนนเราก็จะโดด แต่ย้ำครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับร้อยคะแนนอ่ะ มันก็คือส่วนมากพื้นฐานอ่ะ ผมพูดตรงๆว่า ผมเชื่อว่าคนจะได้ แปดสิบห้า เก้าสิบ ขึ้นไปหมดแหละ ยกเว้นถ้าคุณตอบไม่ดีเลย หรือคุณพูดจาไม่ดีเลย คุณอาจคะแนนตก จริงไหมครับ แต่ซึ่งสอบตกไม่ถึง หกสิบ คะแนนอ่ะ ผมเห็นน้อยมาก ส่วนมากที่ตกก็คือไม่มีภาคกมาทั้งนั้น แต่เนี่ยมีการตรวจสอบภาคกก่อนจะมาสอบ มาเลยทำให้มียอดเหลือเท่านี้นะครับ เข้าใจภาพผมนะ เห็นไหมเตรียมตัวให้ดีครับ ถ้าเรามีของสักอย่างเรามั่นใจเรา รู้โอกาสไปได้เยอะ แต่อย่างที่บอกนะยิ่งถ้าขอคุณทำไว้ดี รวมกับคอที่คุณได้ประมาณสักเก้าสิบห้า รวมแล้วคุณอาจจะได้ที่สองที่สามที่หนึ่งก็เป็นไปได้ครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ ย้ำนะ ภาพรวมที่ผมพยายามบอกนะครับ เตรียมให้ดี เก็บให้ละเอียดครับ ที่ลองดูหน้ากล้องพูดจาหน้ากล้องหน้ากระจกเพื่อฝึกบุคลิกภาพ ฝึกความมั่นใจ ความมั่นบางคนอาจจะไม่เคยจับกล้องเคยไม่เคยอยู่หน้ากล้อง ลองฝึกอยู่หน้ากระจกดูครับ อันเนี้ย ผมเน้นนักสื่อสารมวลชนมากนะครับและทุกตำแหน่งแหละเพราะแต่ละบุคลิกภาพดีเรามั่นใจ มันไปได้จริงๆนะครับตามนี้นะอ่ะที่ผมไม่อยากพูดครับและผมก็อยากจะบอกภาพรวมให้ฟังก่อนนะครับให้เข้าใจนะครับสรุปคนสอบผ่านภาคกและขอรวมกันนะครับของกรมประชาสัมพันธ์สิบสามตำแหน่งนะครับจนถึงได้สอบภาคคคือสัมภาษณ์เนี้ยความภาคสัมภาษณ์เนี่ยคือภาควัดความเหมาะสมกับตำแหน่งนะครับย้ำครับปกติไม่มีคนตกภาคนี้นะอ่ะจากผู้สมัครรวม หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คนครับผ่านขอตอนแรกแล้วขอพิเศษนะครับก็คือเหลือประมาณ ห้าพัน คนครับและสุดท้ายพอมีกอตรวจสอบกอแล้วมาสอบกอพิเศษกันเหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายเข้าใจภาพรวมนะถ้าใครเคยดูผมเห็นไหมสุดท้ายกอคือกำแพงสำคัญมากอย่าลืมต้องมีให้ได้ก่อนผมถึงบอกว่ามีกอคุณหาสอบขอไม่ยากสุดท้ายก็ถึงฝั่งจริงๆครับอ่าผมจึงอยากมาสรุปให้ฟังมีคนถามเยอะว่าจะเรียกถึงไหมผมขอไล่ทีละตำแหน่งเลยจะได้เข้าใจว่าจากประสบการณ์ผมนะอันนี้ความคิดส่วนตัวและจากประสบการณ์ของผมนะครับก็คือผู้สอบผ่านนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการด้านภาษาอังกฤษครับจำนวนยี่สิบแปดรายภาษาอังกฤษจะใช้ในส่วนของสถาบันและก็หลายที่ครับในช่องสิบเอ็ดด้วยที่เน้นภาษาอังกฤษแล้วก็จะมายี่สิบแปดรายเนี่ยคาดว่าต้องมีถึงห้ารายเป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้จากที่ข้อมูลที่ผมพอรู้นะ นักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการด้านทั่วไปครับจำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้ารายเชื่อว่าผมตีให้เลยมีสิทธิ์หมดบัญชีนะครับเพราะเราขาดมากตำแหน่งนี้นะครับเข้าใจผมไหมทำไมล่ะก็อย่างที่บอกว่ากรมเรานักศึกษามวลชนเยอะที่สุดนักประชาสัมพันธ์รองลงมาจริงไหมครับอ่ะ ตำแหน่งที่สามครับนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการด้านภาษาอังกฤษสิบหกรายครับอันนี้ก็เช่นกันอันนี้สิบหกรายก็ตีความได้ประมาณสัก สามถึงห้า รายนะครับถ้าจะเรียกถึงนะอ่ะ สี่ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการด้านทั่วไปจำนวนเจ็ดสิบเอ็ดรายครับตำแหน่งเจ็ดสิบเอ็ดท่านเนี้ยก็มีลุ้นครับผมให้กลมๆอยู่ที่ห้าสิบคนได้เลยสองปีนะแต่ก็มีสิทธิ์ถึงหมดบัญชีเห็นไหมครับผมถึงย้ำว่า นักศึกษามวลชนปฏิบัติการและนักประชาสัมพันธ์เนี่ยตำแหน่งกรมผมใช้เยอะสุดผมจึงอยากให้คนมาสมัครตำแหน่งนี้เพราะโอกาสมันเยอะสุดแต่ถ้าเยอะสุดต้องนักสื่อสารมวลชนนะอ่ะ แล้วก็ห้าครับตำแหน่งรับทรัพยากรบุคคลนะครับจำนวนสองร้อยรายมีคนถามต้องยอมรับจริงครับกรมเรากรมผมมีน้อยจะมีอาจจะเรียกถึงไม่ถึงห้าท่าน สามถึงห้า ท่านนะครับประมาณนี้นะ หกตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์จำนวนสิบเก้ารายนักวิชาการคอมจะมีเฉพาะสสชศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเนื่องจากตอนนี้มีพื้นฐานตำแหน่งอยู่ หกเจ็ด ตำแหน่งอยู่แล้วก็อาจมีเรียกถึง สองถึงสาม ตำแหน่งนะครับเข้าใจนะครับตำแหน่งอาจจะน้อยหน่อยแต่เชื่อว่ามีโอกาสนะครับเพราะว่า <coughs> จากข้อมูลเนี่ยมีตำแหน่งที่เปลี่ยนเป็นชำนาญการพิเศษแล้วเลยทำให้มีตำแหน่งของนักวิชาการคอมอ่ะเพิ่มขึ้นมาสองตำแหน่งอย่างน้อยเลยเพราะเปลี่ยนเป็นนักวิชาการชำนาญการพิเศษด้วยนะครับเข้าใจเงื่อนไขนะผมจากที่ข้อมูลนะครับตามนี้ แล้วก็นักวิชาการเงินและปฏิบัติการนะครับ จำนวน เก้าสิบสอง รายนะครับ อันนี้ก็น้อยหน่อยอาจจะมีแค่ สองถึงสาม ท่านนะครับ นักจัดการงานทั่วไป สี่ร้อยแปดสิบแปด ราย ก็จะมีน่าจะมาสัก ห้าถึงเจ็ด ท่านนะครับ ราชการมีหลายจังหวัดเลย แต่ก็เชื่อถึง สิบ ท่านก็ได้ต้องมีลุ้นนะครับ ย้ำครับ ตำแหน่งบางตำแหน่งผมถึงย้ำไง สุดท้ายเขาจะเลื่อนไหลเป็นนักสื่อสารมวลชนบ้าง ตำแหน่งราชการอาจว่าง ตำแหน่งนักทรัพย์อาจจะว่าง อ่า มันจะมีประมาณนี้นะครับ แต่ให้ตีกลมๆไว้ ส่วนมากเป็นหลักหน่วยที่จะเรียกนะครับ แล้วก็หวังกรมอื่นมาเรียกเรานะ อ่า นะครับ นักวิชาการโสดนะครับจำนวนสี่ราย โสดก็ตำแหน่งน้อยหน่อย แต่ว่าเชื่อว่าอาจจะมี หนึ่งถึงสอง ท่านนะครับ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานจำนวน แปดสิบห้า ราย แปดสิบห้า ราย เรียกหมดบัญชีแน่นอนครับ โอเคไหมครับ อ่ะ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติการ สิบ ปฏิบัติงาน สิบ ราย อันนี้ผมก็เชื่อหมดบัญชีแน่นอนนะครับ และก็ตำแหน่งที่ขาดมากๆ และก็น้อยจริงๆ ก็คือในช่างไฟฟ้าปฏิบัติงานจำนวน ยี่สิบสาม รายครับ เราขาดตอนนี้จากข้อมูลผมมา สี่สิบ กว่ารายครับ มันหมดบัญชีอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ ก็มาลุ้นว่าคุณได้ที่ไหนแค่นั้นเองนะครับ และก็ สิบสาม ครับ ตำแหน่งในช่างโยธาปฏิบัติงานจำนวนสองราย อันนี้ก็เชื่อว่าหมดบัญชีครับ โยธาจะอยู่ที่ตำแหน่งของสพท และก็ส่วนกลางนะครับ ก็มีตำแหน่งอยู่ประมาณ สี่ห้า ตำแหน่ง เชื่อว่าเรียกหมดแน่นอนครับผม ตามนี้นะ ผมเลยต้องบอกก่อนครับ เมื่อผ่านภาคคอจะประกาศผลขึ้นบัญชีไว้ สอง ปีครับ ประกาศผล สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ แล้วก็เรียกรายงานตัวบรรจุ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ย้ำครับ เรียกบรรจุรอบแรกอะฮะ ตามอัตราที่เปิดสอบ หรือมากกว่า สามสิบสาม อัตรานะ ย้ำนะครับ ปกติแล้วเรียกอย่างน้อยคือ สามสิบสาม อัตราอยู่แล้ว แต่ปกติเนื่องจากเราขาดเยอะอาจจะเรียกเกิน และผมย้ำครับ อย่าลืมเมื่อขึ้นบัญชีไว้แล้ว อย่าลืมดูโทรศัพท์ไว้ตลอด เพราะจะมีคนโทรมาอาจจะเป็นหน่วยงานอื่นที่มาใช้บัญชี และเมื่อถึงเวลาโทรมาเสร็จเขาก็จะส่งเอกสารมา แล้วก็ได้เตรียมตัวข้อมูลต่างๆ ไปสแกนไปอะไรต่างๆนะครับ ประวัติอาชญากรรมที่ตำรวจอะไรต่างๆ อันนี้เราค่อยพูดทีหลังนะ แล้วก็จะได้ไปรายงานตัวและรับราชการกันนะครับ เห็นไหมภาพรวมที่ผมพยายามบอกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เข้าใจไหมครับ เห็นไหมภาพรวมนะครับ ผมขอไล่ดูในการเปิดนะครับ สอบ สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มหาลัยสวนดุสิตนะครับ อ่า ผมเปิดรูปด้วยนะ ผมย้ำนะครับ เอกสารเนี่ย เรื่องการสอบเนี่ย มันเราส่งไปหมดแล้วแหละ ส่วนมากก็เลยไม่มีปัญหาแล้วครับ ผมก็เลยข้ามไปเลยนะครับ แต่เรื่องการขึ้นบัญชีเห็นไหม วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนาคือประกาศผล และก็รายงานตัววันที่สามกรกฎาคมครับผม อย่าลืมมาดูเอกสารดีนะ ผมอะเน้นเอามาพูด เอามาสรุปเผื่อใครพลาดนะ บางครั้งผมดูยังพลาดเลย มีน้องมาเตือนผมถึง อ่า มาดูใหม่ ย้ำครับ อย่าวิธีการชนะแก้จุดผิดพลาดของเราไว้ได้ เราจะถึงฝั่งฝันจริงๆนะครับ ย้ำตรงนี้นะครับ อ่า เรื่องรูปถ่ายผมก็ไม่มีอะไรนะครับ อนุญาบัตรอันนี้เรียบร้อยไปแล้ว เรื่องใบรับรองแพทย์อันนี้ก็ไม่มีปัญหา ก็เตรียมตัว แล้วก็ไปขอให้ดีนะครับ จากหน่วยงานรัฐ อ่า ตามนั้นนะครับ รายชื่ออันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับอันนี้ผมเอามาใส่ให้ดูว่าผมอ้างอิงมาจากเอกสารนะครับว่ามีคนผ่านตามนี้นะย้ำเห็นไหมครับ โหภาคกเนี่ยมันลำบากจริงๆมีให้ได้เดี๋ยวโอกาสจะมาครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวอีกสองปีก็เปิดอีกเพราะว่าตำแหน่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หมดครับโดยเฉพาะนักสื่อสารมวลชนกับนักประชาสัมพันธ์นะ เห็นไหมครับอ่าอันนี้ปุ๊บจำนวนสามสามมาตราโอเคไหมครับแต่ก็ช้าจริงนะเห็นไหมแต่ผมเชื่อว่านะในอนาคตอ่ะการสอบภาคขอพิเศษก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ามันใช้เวลาในการสอบบรรจุนานมากมันเลยทำให้อ่าเวลาในการที่จะได้คนมันช้า กรมเราถึงไม่ค่อยเปิดหลายๆกรมถึงไม่ค่อยเปิดกันแล้วนะครับประมาณนี้นะก็รอลุ้นดูไม่แน่กรมผมอาจจะดีเปิดให้อีกก็เป็นไปได้รอลุ้นนะครับแต่ถ้าใครที่รู้แล้วว่าเราสอบ ตำแหน่งเนี้ยเฮ้ยเราได้นี่ไปลองมุ่งกับกรมอื่นดูเดี๋ยวจะถึงฝั่งถ้าอยากทำงานกรมค่อยโอนมาก็ได้หรืออยากทำงานตำแหน่งอื่นค่อยโอนมาก็ได้ย้ำนะครับเมื่อคุณบรรจุแล้วตำแหน่งอะไรปริญญาตรีคุณไปได้หมดยกเว้นถ้าคุณปริญญาตรีตรงนี้แต่คุณจะไปวิศวะไม่ได้เพราะคุณต้องมีกวถ้าคุณจะไปเป็น นิติกรคุณต้องมี เนใช่ไหมครับอะไรพวกนี้มันต้องจบนี้นิเทศนิติศาสตร์อ่าอันนี้ต้องเข้าใจนะครับย้ำตรงนั้นนะแต่ถ้าเกิดปริญญาตรีเท่ากันไปได้หมดนักจัดการนักทรัพยากร นักวิชาการคอมนักวิชาการโสตไปได้หมดครับขอเพียงที่คุณตำแหน่งนั้นและคุณทำได้แล้วไปเปลี่ยนได้หมดนะอันนี้ภาพรวมนะอ่าเข้าใจผมนะครับเล่าให้ฟังแล้วเรื่องคนเรียกเรื่องอะไรต่างๆก็จากประสบการณ์ผมเชื่อว่าจะถึงนะครับส่งกำลังใจหลายคนบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่สอบผ่านขอบคุณอาจารย์ที่ทำคลิปนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมรู้สึกปลาบปลื้มว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเข้าใจและถ้าเกิดบรรจุแล้วอย่าลืมคอมเมนต์สักนิดหนึ่งผมจะรู้สึกว่าเออเออสิ่งที่ทำแล้วผมก็จะได้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปผมจะได้แก้ไขนะเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ครับผมย้ำนะครับที่ผมส่งต่อผมจึงอยากส่งต่อให้ทุกคนและเมื่อใครผ่านแล้วอย่าลืมส่งต่อให้รุ่นน้องให้ที่ทำงานให้เข้าใจกันนะครับเขาจะได้มีงานมั่นคงและคุณจะภูมิใจเลยเอ้ยเราสอบบรรจุได้ น้องเราเพื่อนเราก็ได้ด้วยมันมีความสุขจริงๆเพราะช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละครับเหมือนที่ผมพูดนะตอนสอบตอนผมสอบได้ผมมีความสุขนะแต่พอเพื่อผมช่วยคนอื่นด้วยที่ผมทำและมีคนมาบอกว่าขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลจนสอบได้ผมรู้สึกเออเจ๋งว่ะนั่นแหละครับที่ผมพยายามกระตุ้นพยายามสร้างภาพลักษณ์พยายามสร้างให้ทุกคนเข้าใจว่าสื่อเนี่ยมันดีจริงๆมันทำให้คนเข้าใจมันทำให้คนแก้ความไม่รู้เราจะช่วยคนได้มากมายผมจึงอยากให้คุณชอบเรื่องพวกนี้ครับและถ้าเกิดยิ่งอยู่กรมประชาสัมพันธ์คุณทำได้คุณจะมีโอกาสเติบโตเป็นธรรมการพิเศษ เป็นปจสเป็นรองอธิบดีมันเป็นได้หมดครับสำคัญที่เป้าหมายนะครับและถ้าคุณมีความรักกับสิ่งนั้นมันไปได้เรื่อยถึงไม่ถึงมันคือสิ่งที่เรารักจริงไหมครับอย่างเหมือนที่ผมทำอ่ะถ้าใครเห็นผมทำทุกอาทิตย์เพราะผมชอบแล้วผมก็จะทำขึ้นไปนะครับแต่ถ้าใครสงสัยอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มานะผมจะทำให้โดนใจและเพื่อจะได้ช่วยเรื่องความไม่รู้ของคนอื่นกันนะครับย้ำประมาณนี้นะ สรุปอันนี้นะครับผมขอส่งกำลังใจคนที่สอบไม่ผ่านนะครับและและอาจจะเรียกไม่ถึงหรือเปล่าผมจึงอยากให้เข้าใจตรงนี้ว่า จงสอบภาคกให้ผ่านให้ได้ครับแล้วหาสอบภาคขอที่เราสอบได้และเราเก่งครับแต่ถ้าสอบแล้วตำแหน่งนั้นผ่านแล้วยังไงก็เรียกไม่ถึงสองปีสักทีหลายทีเราก็ไม่ถึงสักทีให้ลองหาตำแหน่งอื่นที่คู่แข่งเฮ้ยอันนี้คู่แข่งน้อยจังเราสอบได้ในวุฒิเราสอบได้ ไปด้วยเราจะมีโอกาสถึงฝั่งฝันรับราชการและเมื่อรับราชการแล้วจะโอนย้ายเปลี่ยนตำแหน่งค่อยทำอ่าเข้าใจภาพที่ผมพยายามกระตุ้นนะ และก็ผมขอให้ทุกคนได้ดังเป้าหมายครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้คนที่ยังไม่ผ่านลองแก้ดูจุดอ่อนแก้จุดอ่อนดูจุดแข็งของเราเสริมจุดแข็งไปคุณจะทำได้และสุดท้ายคุณจะเก่งกว่าเขาและเมื่อถึงเวลา อันดับคุณอยู่ต้นๆคุณจะมีโอกาสเรียกถึงแน่นอนและมีคำพูดหนึ่งที่ผมบอกไว้แล้วครับเมื่อความพยายามคุณมากพอ โอกาสจะมาหาคุณจริงๆคุณจะสอบผ่านเกือบทุกบัญชีแล้วคุณจะมีโอกาสเลือกแหละว่าคุณจะไปบัญชีไหนตำแหน่งไหนจริงๆครับอันนี้คือสิ่งที่อยากกระตุ้นและอยากส่งต่อจริงๆครับจากประสบการณ์ผมเองจากประสบการณ์ที่คนมาคอมเมนต์และเพื่อนๆพี่น้องที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อความพยายามมันสมบูรณ์โอกาสจะมาให้เลือกมหาศาลจริงๆนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยทำไปก่อนเดี๋ยวจะถึงเองนะครับ อ่านะครับคำถามคนชอบถามก็ประมาณนี้เลยเรียกครบไหมเรียกหมดไหมอย่าลืมถ้าคุณมากรมประชาสัมพันธ์สอบนักสื่อสารมวลชนนักประชาสัมพันธ์ดีที่สุดตำแหน่งเยอะสุดแต่ถ้าคุณเก่งตำแหน่งนั้นจริงๆผมก็เชื่อว่าคุณความเก่งคุณจะทำให้คุณได้อยู่อันดับต้นๆและมีโอกาสเรียกบรรจุได้เช่นกันครับอันนี้คือภาพรวมที่ผมพยายามบอกนะเตรียมตัวให้ดีครับแล้วก็คอยรับโทรศัพท์มือโทรศัพท์ย้ายห่างตัวหลายคนโทรศัพท์ห่างตัวอย่าเปลี่ยนเบอร์ ย้ำครับถ้าคุณเปลี่ยนเบอร์โอกาสที่เขาโทรมาแล้วไม่ติด เอกสารส่งมาไม่ถึงมีมีปัญหาเลยจริงไหมครับยังไงเบอร์โทรที่ลงทะเบียนไว้ที่ลงให้ข้อมูลไว้อย่าเปลี่ยนนะครับจนกว่าให้มันจบไปก่อนหรือถ้าเปลี่ยนก็ควรจะมีเป็นซิมสำรองไว้เข้าใจผมนะรักษาเบอร์ไว้นะครับอย่าเปลี่ยนเบอร์โทรเทคนิคที่ผมพยายามเล่านะอันนี้จากประสบการณ์ผมเองนะครับหลายคนพลาดไปเปลี่ยนเบอร์โทรโทรมาไม่ติด เอกสารมาไม่ถึงไม่รู้เลยเวลาไปแล้วอ่าเพราะสุดท้ายทุกวันนี้อันดับหนึ่งเขาโทรมาก่อนครับเพื่อถามเพื่อแล้วก็เอกสารมาทีหลัง จริงไหมครับเข้าใจผมนะจะได้เตรียมตัวถูกเผื่อเราไปไม่อยู่ล่ะหรือเราไปเที่ยวขึ้นมาวันนั้นแล้วพอดีช่วงเวลานั้นเราไม่รู้เลยเราเลยวางแผนผิดเคลื่อนไปเลยมันก็เสียโอกาสเห็นไหมครับอย่าลืมนะเบอร์โทรสำคัญมากนะที่ผมพยายามทำคลิปและพยายามบอกครับคนเราเมื่อมีโอกาสจริงๆเราจะมีความสามารถที่จะคว้าอะไรมาได้มากมายอย่าหยุดทำ อย่าท้อและเดี๋ยวโอกาสมาแน่นอนครับตามนี้นะครับอ่าขอบคุณมากครับย้ำปวสอย่างที่ผมย้ำนะ ตำแหน่งทั้งหมดผมเชื่อว่าเลือกหมดเห็นไหมใครที่มีวุฒิปวส มาสอบปวสหน่อยดีกว่านะมันถึงก่อนแล้วพอคุณสอบโอนย้ายเปลี่ยนไปก็ได้เหมือนผมอย่างที่ผมบอกไงย้ำครับถ้าปริญญาตรีมันมากเกินปวส ก็ไม่ต่างกันสิทธิ์ได้เท่ากันเงินเดือนน้อยกว่าแต่พอสอบล่ะอ่ามันก็ได้ไงย้ำนะครับใครมีวุฒิแล้วหรือไม่วุฒิผมเคยทำคลิปเป็นสอนไว้อธิบายหมดแล้วนะครับย้ำครับ จงมองจุดอ่อนจุดแข็งให้ดี และเป้าหมายเราคืออะไรทำไม่ได้ถ้างงอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมอ.เกรียงจะหาอะไรมาคุยฟังกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะเชื่อในความพยายามจริงๆครับจึงอยากส่งต่อและเชื่อว่าทุกคนจะถึงฝั่งฝันอย่างแน่นอนครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับเข้าใจนะภาพรวมที่ผมพยายามบอกครับเมื่อเราเตรียมตัวให้ดีเรามีรู้ ประวัติแฟ้มเราพร้อมความรู้รอบตัวเราได้และก็ประสบการณ์ที่เราทำมารวมถึง คอนเทนต์ที่เรามี channel ที่เราทำไว้เอามา present ให้หมดครับแล้วเมื่อถึงเวลาคะแนนร้อยคะแนนเราได้อันดับต้นๆรวมกับภาคขอที่เราได้สองร้อยเราได้ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบผมเชื่อว่าหลายคนจะได้อยู่อันดับต้นๆแน่นอนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมย้ำความพยายามความทำสม่ำเสมอ เมื่อคุณทำเป็นชีวิตประจำวันเป็นกิจวัตรประจำวันครับทุกอย่างมันจะเสริมคุณจริงๆและเมื่อคุณเข้าใจบริบทของสิ่งนั้นพอคุณทำงานของคุณให้เกี่ยวเนื่องกันคุณจะแทบไม่ต้องเตรียมตัวครับเพราะสิ่งที่คุณทำก็คือสิ่งที่คุณเตรียมเอาไปสอบครับผมกล้าพูดตรงนี้จริงๆเหมือนที่ผมบอกไงครับตอนผมสอบอ่ะผมแทบเตรียมตัวน้อยมากแค่แค่ดูข่าวดูอะไรเพิ่มเติมไปแต่เพราะผมเป็นคนชอบดูข่าวอยู่แล้วเรื่องประเด็นเรื่องความรู้พวกรอบตัวผมมีเยอะอยู่แล้วผมจึงไม่กลัวเลยแต่ผมจึงอยากบอกทุกคนนะครับว่าอย่าลืมจงสร้างตัวตนตัวเองให้กลายเป็นคนชอบข้อมูลชอบข่าวสารเพราะกรมประชาสัมพันธ์มันคือการทำคอนเทนต์อยู่แล้วถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ผมเชื่อว่ากี่ครั้งกี่ครั้งคุณก็สอบผ่านและมันมีประโยชน์กับการต่อยอดในการทำงานมากมายจริงๆครับย้ำตรงนี้นะส่วนวุฒิปวสอ่ะผมย้ำอยู่แล้วเรียกครบแน่นอนเพราะมันเป็นตำแหน่งที่ขาดมากอยู่แล้วจริงไหมครับจึงน่าเสียดายนายช่างที่มีคนสอบน้อยนะครับแต่เดี๋ยวมีโอกาสผมเหมือนที่เคยไปคุยกับที่โรงเรียนหลายๆโรงเรียนวิไลครับผมจะไปอธิบายเรื่องการเรียนสายอาชีพเรื่องการสอบราชการเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมีโอกาสจะเอาข้อมูลมาคุยฟังกันอย่างนอนเผื่อคนจะสงสัยอย่างไรนะครับเข้าใจผมนะอย่าลืมส่งต่อกันครับอย่าลืมช่วยกันถ้าบรรจุไปแล้วก็อย่าลืมบอกหลานบอกลูกบอกพี่บอกน้องให้เข้าใจอ๋อราชการเป็นอย่างนี้นะมันสอบได้อย่างนี้นะเพื่อเขาจะได้มีตำแหน่งมีความมั่นคงเพื่อจะได้ไปช่วยกันต่อไปนะครับผมเชื่อในการให้ความรู้ให้แรงบันดาลใจให้องค์ความรู้เนี่ยมันคือดีจริงๆนะครับอย่าลืมตรงนี้กันนะครับถ้าใครงงอะไรลองคอมเมนต์มาและอย่างที่ผมย้ำแหละครับ ไอ ที บอกคุณได้หมดจริงๆมันมีข้อมูลมากมายและคุณจะแก้เรื่องความไม่รู้ได้จริงๆนะครับอันนี้แหละครับคือความสุดยอดของ ไอ ที ที่ผมเอามาคุยเอามาเล่าให้ฟังและก็เรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องการสอบบรรจุต่างๆเดี๋ยวมีโอกาสก็จะเอามาเล่าต่อไปในอนาคตแน่นอนนะครับและหวังว่าทุกคนจะได้ดังเป้าหมายได้สอบบรรจุได้รับราชการได้บรรจุอยู่แถวบ้านได้มีโอกาสเติบโตเติบโตขึ้นไปขึ้นไปตามตำแหน่งตามหน้าที่ของทุกคนนะครับอันนี้คือความสุดยอดของการศึกษาและการลงมือทำจริงๆครับมาเริ่มตั้งเป้าหมายแล้วลงมือทำกันนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ